รู้หรือไม่สาเหตุของการอักเสบเรื้อรัง คืออะไร สวัสดีครับ ผมหมอบุญเทียน ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ จากคลิปที่แล้วเราคุยกันเรื่องการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ สาเหตุหรือปัจจัยที่มีผลต่อการอักเสบเรื้อรังเนี่ยจริง ๆ แล้วมันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะครับ สาเหตุอันที่ 1 ก็เป็นสาเหตุจากอาหาร อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ตัวอย่างเช่น อาหารประเภทน้ำตาล แล้วก็แป้งขาวหรือข้าวขาว อาหารเหล่านี้ทำให้เกิดการอักเสบได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารไขมันสูงนะฮะไม่ว่าจะเป็นไขมันทรานส์นะฮะซึ่งเกิดจากการสังเคราะห์ ซึ่งมีมากในขนมนมเนยนะฮะหรือมาการีนหรือเนยเทียม พวกนี้จะทำให้เกิดการอักเสบนะครับอาหารอีกประเภทหนึ่งก็คืออาหารไขมันจากเนื้อสัตว์ พวกนี้จะมีโอเมก้า 6 มาก ก็จะเป็นไขมันที่ไม่ดี แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบได้ เช่นเดียวกันนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของเนื้อแดงนะฮะเนื้อแดงหรือเนื้อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยโดยเฉพาะเนื้อที่ผ่านความร้อนสูง ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างพวกนี้ก็จะทำให้เกิดสารเคมีที่ทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นอาหารจากเนื้อที่ผ่านกระบวนการก็เช่นไส้กรอกแฮมเบคอนกุนเชียง พวกนี้นะครับปรุงแต่งใส่สารกันบูดเป็นสาเหตุของการอักเสบเรื้อรังได้ กลุ่มสุดท้ายเป็นเรื่องของเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์ทุกชนิดจะมีผลทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเราได้ กลุ่มที่ 2 จะเป็นเรื่องของการเสียสมดุลในระบบนิเวศในลำไส้เรา โดยเฉพาะจุลินทรีย์ในลำไส้เรา ปกติเนี่ยจุลินทรีย์ในลำไส้ที่ดีเนี่ยมันควรจะมีปริมาณมาก แล้วก็จะสามารถควบคุมจุลินทรีย์ที่ไม่ดี หรือเชื้อราได้นะครับ บางกรณีที่มีปัจจัยที่ทำให้จุลินทรีย์ที่ดีลดลง หรือทำให้เชื้อราเจริญเติบโตได้เร็วนะฮะ เช่นในกรณีที่ได้รับยาปฏิชีวนะมากเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ หรือในกรณีที่ได้แป้งและน้ำตาลมากก็จะเป็นอาหารของเชื้อราทำให้เชื้อราเนี่ยเจริญเติบโตมาก จนทำให้เกิดการอักเสบที่ผนังลำไส้และเกิดการทำให้ผนังลำไส้เนี่ยมีรูรูปพรุนแล้วก็ทำให้สารอาหารหรือสารพิษต่างๆเนี่ยรวมทั้งเชื้อโรคเข้าสู่กระแสเลือดและทำให้เกิดการอักเสบได้ทั่วร่างกาย สาเหตุอันที่ 3 ก็คือเรื่องของสารพิษที่เกิดขึ้นจากภายนอกนะฮะที่เราได้รับมาไม่ว่าจะเป็นมลภาวะทางอากาศ สารเคมีต่างๆ ที่ได้รับเข้ามาจากภายนอกนะฮะตัวนี้ก็ทำให้เกิดการอักเสบได้เช่นกัน อันที่ 4 ก็คือเรื่องของสารพิษที่เกิดขึ้นในตัวเราหลังจากที่เราทานอาหารที่มันเกิดการหมักหมมนะฮะแล้วก็เกิดการบูดเน่าเกิดขึ้น เกิดการกลายเป็นสารพิษ แล้วก็สารพิษก็ทำให้เกิดการอักเสบของผนังลำไส้นำไปสู่การเกิดการอักเสบเรื้อรังในอวัยวะต่างๆนะครับสาเหตุอันที่ 5 ก็คือความอ้วนหรือภาวะน้ำหนักเกิน ภาวะนี้ก็จะทำให้มีเซลล์ไขมันมากเกินไปในร่างกาย แล้วก็จะเป็นสาเหตุของการอักเสบเรื้อรังได้นะครับ อันที่ 6 การติดเชื้อบางอย่าง เช่น การติดเชื้อวัณโรคนะฮะหรือเชื้อซิฟิลิสหรือเชื้อรา แล้วก็เชื้อไวรัสบางอย่าง หรือไวรัสโควิด -19 ก็เป็นสาเหตุของการเกิดการอักเสบเรื้อรังได้ อันที่ 7 เป็นเรื่องของการขาดวิตามินบางตัวนะฮะก็คือวิตามิน D และก็วิตามิน B ซึ่งเป็นวิตามินที่ช่วยในการลดการอักเสบได้นะฮะแล้วก็อันที่ 8 ก็เป็นเรื่องของความเครียดและการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ปัจจัยนี้ก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยลดลง แล้วก็ไม่สามารถทำงานได้ดีก็เกิดภาวะการอักเสบได้ง่าย ทั้งหมดก็เป็นสาเหตุของการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็ทำให้เราเจ็บป่วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้เข้าใจตรงสาเหตุว่าเกิดจากอะไร เราสามารถที่จะแก้ไขป้องกัน แล้วก็ทำให้เราสุขภาพดีขึ้นนะครับ หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ ฝากติดตามสาระสุขภาพดีๆ กับหมอมนเทียนในเพจ BIM Health Center ด้วยนะครับ สวัสดีครับ